ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับ วันนี้ก็ จอดรองานครับ เออ ทำงาน จอดอยู่ใกล้คันเล็กครับ พี ซี สามสิบห้าครับนี่ ชิดยกล้อให้โชว์หน่อยสิชิด ยกล้อโชว์อ่ะ
ยกล้อ
ยกให้ลอยทั้งสองอ่ะ ทำเป็นไหม เฮ้ย <laughs> ชิดว่าทำเป็น มีผ่านก็ดีนะครับใบมีดหน้านี่ ตัวนี้ก็ไว้ดันครับ ไว้ค้ำ ตัวนี้รถปีเดียวนะนี่โอ้สองปีแล้วมั้ง พี เอ็ม หมดยังชิด พี เอ็ม หมดยัง คันนี้หมดแล้ว
โมโตโมโตโมโต
ฮะ ตัว ตัวไหน โอ้
นี่มารีวิว
ยกล้อหน่อยดิ ยกลอยอ่ะสองล้อเลยอ่ะเดินดูดิ
โยกยังไม่
ไหนลองดูว่าทำได้ไหม เขาทำยังไง
โยกยังไม่
ยกฝั่งโน้นด้วยฝั่งนี้ให้มันลอยขึ้นไง
โอ้
ฮะ
คือไม่ได้
ทำไมมาเธอไม่ได้ทำดู
คืออย่างน้าผมเยอะเลย
ให้มันลอยขึ้นไง ฟืดฟืดฟืดเงี้ย เอามาดู ชิดจะ โชว์ลีลาให้ดูนะครับ ยกลอยยกลอย ใช่ ไม่ไม่ใช่ นี่ฝั่งนี้ เออ ชิดบอกยกลอยเป็นครับ ใบมีดใบมีดพอใบมีด เออ <laughs> นี่แหละยกลอย โอ้ เออ สุดยอดเลย เจ๋วเจ๋ว เดินดูดิเดินดูดิ เออ นี่แซะดินได้สบายเลยเนี่ยแก้ใดเนาะ เออ แน่นอนครับแน่นอน ยกลอยเลยอ่ะโอ้ ของเท่ นี่ <laughs> เออ แจ๋วแจ๋ว โอ้ <laughs> เป็นไงอ่ะเป็นไง สุดยอด เยอะโอ้เร็วมากเลย เดินเร็วมากเลยนะครับ ดู ลมตก โอ้ เสียงดัง เออ เหมือนเดินเร็วไม่เท่ากันนะ <laughs> สุดยอด <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่ายกลอยครับ เฮ้ย วอร์มเครื่องครับวอร์มเครื่องครับ เออ โอ้เร็วมากเลยนะ <laughs> เหมือนเสียง เอ สิบหก เลย โอ้ เร็วจะดับ แล้ว สุดยอดครับ เทสระบบครับนี่ โอ้แรงครับจวดเลย จวดมาก อ่ะ ดูคันนี้บ้างครับ เนี่ย <laughs> ผมขับรถบดเป็นนะครับ ตัวนี้จะ นี่จะถอยหลังนะพี่น้อง จะมีตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ท ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นตัวดับนะครับ นี่ถอยหลังเลย เดินหน้าครับ นี่ นี่ก็จะเป็นคันเร่งครับ เลี้ยวก็ดึงเอาเลยนะพี่น้อง นี่ครับ บบเลี้ยวเราก็ชักโยกตัวนี้เอาครับ <laughs> ไม่แตกไม่แตก ไม่แตกครับ เนี่ยเราจะโยกตัวนี้เอาครับ หยุดก็ตรงกลางครับ เขียนถอยเดินหน้าเหมือนเกียร์ออโต้ครับ เอาติดตัวนี้ <laughs> โอ้ ขยันมากเลยนะครับชิดนี่ เสะแล้ว เดี๋ยวก็เดินลงไปข้างล่างครับเพื่อนอีกคือเก่า นี่เห็นกล้องไม่ได้ครับเห็นกล้องปุ๊บก็ทำงานเลย <laughs> ไม่เห็นกล้องไม่เสะนะเห็นกล้องปุ๊บเสะเลย
Ờ nha. Phết này. Là phòng chị đấy.
โอ้ยทมไม่ต้องเอาออก แชะออกครับ แล้วก็เดินไปลุยก็ติดใหม่ครับ <laughs> นี่เวลา ผมจะบอกนะ เวลาเราจะลงดินขี้ตมครับ เราปั่นให้ ไอ้ดินแห้งอ่ะมันขึ้นไปก่อนนะ ขึ้นไปก่อนปุ๊บ แล้วเราก็เดินลงไปเลยขี้ตมครับ มันจะ เวลาเราแซะมันจะง่ายครับ มันไม่ติด
เจ็บท้อง
หืม
เจ็บท้อง
เอ๊ะ
กิน
ครับไว้เจอกันใหม่ด้วยครับ ฝากกดดันกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ